ชอบเกิดแล้วตายชอบเนื้อหานะคะ แต่ก็ไอ้พระไอ้รัตนตรัยอ่ะ คุณเกื้อกูลจะมาร้องแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาร้องให้ฟัง เพลงนี้ชื่อว่าเกิดแล้วตายเดี๋ยวทำนองจะเป๋เบาเรื่องอ้อย เกิดแล้วตายแล้วตายเจ็บอยู่ไม่เว้นวายเกิดตายอยู่ในทะเลทุกข์ โลกมีแสนทุกทนทุกคนต้องอวสานเมื่อสิ้นลมปราณแล้วยานออกร่างไปไหน เกิดมาแสนนานเหลือทนเฝ้าแต่เวียนวกวนลงตนในวัฏฏะสงสารเกิดก็ทรมานตายก็ทรมานโลกและวิญญาณก็ทรมานเช่นกัน อย่าหลงตน หลงระเริงเที่ยวแต่มัวเพลิดเพลินละเบินอบายมุข สุขใดๆไม่มี โลกนี้เป็นอย่างสมมุติ พวกเราชาวพุทธ หาทางเล่งหลุดสิ้นสุดเกิดตาย ฟังธรรม ศึกษาธรรม สัจธรรมน้อมนำคลายจิตใจให้เศร้าหมองจิตที่เป็นพิษใน ใครจะใส่ยาตรองพ่อแม่พี่น้องหาทางเล่งหลุดสิ้นสุดเกิดตายขอบคุณค่ะ